Is my own life Channel มาพบกันอีกแล้วนะครับ <coughs> นำเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะฮะ กับ Restream <coughs> เมื่อคลิปที่แล้วนะครับนำ ดนตรีมังคละนะครับ ลักษณะคล้ายๆกลองยาวนะครับแต่มีมาก่อน กลองยาวเนาะนะครับ มาในคลิปวิดีโอนี้นะครับนำเรื่องราวของจังหวัดอุตรดิตถ์ อีกหนึ่งเรื่องนะฮะมา ฝากกันนะครับ อันนี้จะพาไปดู จะพาไปดู กลองยาวทุ่งยั้งนะครับวงนกขมิ้นนะครับ กับเพจข่าวอุตรดิตถ์นิวนะฮะ กับรายการสืบมหรสพอุตรดิตถ์นะครับ เป็นวงดนตรีนะครับที่ เมื่อก่อนนี้นะครับจะเป็นงานบุญงานบวชงานแต่งงานอะไรต่างๆนะครับ ก็จะนำกลองยาวนะครับ สร้างความครื้นเครงสนุกสนานกระทึกในงาน นะครับ โดยวงกลองยาวทุ่งยั้งวง นกขมิ้นนะฮะ ประวัติเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวพา มา ชมพร้อมกันนะครับ แชร์สกรีนกันไปนะครับ มาหรือยังเอ่ยนะฮะเอา ขึ้นปึ๊บนะครับเอาเป็นว่า ไปกันต่อนะครับรับชมกันต่อนะฮะ
ทุ่งยั้งก็มีกลองอย่างที่ผมบอกไว้ว่าชาวบ้านก็ตีเล่นกันไม่มีชื่อคณะหรอก มีก็บ้านนี้ลูกนึงบ้านนี้ลูกนึงแล้วก็ คือคือสามารถแกะเองได้กลองว่าถ้ากลึงเขาเรียกกลึงคือเจาะเจาะเรียกเจาะดีกว่าเขาจะมาเจาะกันเองได้มาเจาะกลองยาวแล้วก็มีหนัง หนังควายเนี่ยนะที่หนังมันหนังควายอ่อนนี่คลอดลูกใหม่ๆแล้วเอาหนังตากไว้ตากไว้เนี่ยเอามาทำเป็นหน้ากลองแล้วก็ก็ก็มาฝึกมาซ้อมกันใครมีกลองยาว บ้านนู้นบ้านนี้คนละลูกสองลูกก็เอามาตีกัน นั่นแหละไม่ได้มีชื่อ
ตั้งแต่เห็นตั้งแต่เห็นจำความได้เลยก็คือไปเที่ยวงานไหนก็จะเห็นกลองยาวนกขมิ้นซึ่งหัวหน้าคณะก็คือ ลุงสวนสั่งงิ้วค่ะ ช่วงตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยเนี่ยเริ่มเริ่มที่ว่าเขาสอนก็เคยไปดูเขานะที่เขาสอนยุคบ้านนะสอนกลองยาวอ่ะคือเอาเขาก็ไปหา พ่อแม่ สาวๆแล้วก็ชวนหนุ่มๆมาด้วยค่ะก็มาฮัดตีกลองยาวกัน
คืออาจารย์สวนสังงิ้วแกก็เป็นคนตีกลองยาวแล้วก็เพื่อนเพื่อนพวกพวกแกก็ตีกลองยาวอยู่สี่ห้าคนมีงานแล้วก็ไป ก็เกิดไอเดียว่าอยาก ให้ผู้หญิงมาตีบ้าง ก็จึงเกิดเป็นกลองยาวหญิง ตั้งชื่อว่ากลองยาวหญิงคณะนกขมิ้นขึ้นมานะครับ เเมื่อแสดง ตามบ้านต่างๆตามบ้านเราเองเนี่ยไปช่วยแห่นงแห่นาคไปช่วยงานแต่งต่างๆเนี่ยก็กลายเป็นเป็นที่นิยมอ่ะของคนในหมู่บ้าน เมื่อนิยมในหมู่บ้าน ก็รู้ถึงหน่วยงานต่างๆก็ไหว้วานไปหรือจ้างวานไป ก็กลายเป็นว่าสี่คนไม่พอละ ก็ฝึกขึ้นมาเป็นเป็นแปดคนเป็นสิบกว่าคนเป็นยี่สิบคนมันล่าสุดก็เกือบสามสิบคนนะผู้หญิงนะก็เอาผู้หญิงในหมู่บ้านนี่แหละสาวๆในหมู่บ้านคือต้องเป็นสาวๆด้วยเพราะว่า มันก็ทำให้มีสีสันดีนะ
สำหรับในเรื่องกลองยาวตั้งแต่สมัยเด็กๆที่ตัวผู้ใหญ่เองเนี่ย โตมานะครับ ก็จะเห็นเลยว่าพอเกิดมารู้ภาษานี่ก็มีแล้ว นะกลองยาวมีแล้ว สมัยนั้นที่ผู้ใหญ่ยังเด็กๆอยู่เนี่ยจะมีอยู่สองคณะ จะมีคณะนกขมิ้นหนึ่ง ก็คือจากของอาจารย์สวนสังงิ้ว แล้วก็จะมีอีกคณะนั้นก็คือ นกขมิ้นสอง นกขมิ้นสองก็คือของอาจารย์รอบ นะครับแต่นกขมิ้นสองก็คือเขาที่หลังจากนกขมิ้นหนึ่งถึงเป็นนกขมิ้นสอง เพราะว่าจะทำในคณะเดียวกันเนี่ย มันไม่พอออกงานก็เลยแยกเป็นสองคณะ เป็นนกขมิ้นหนึ่งนกขมิ้นสอง นะครับจากนั้นมาก็ ตัวผู้ใหญ่เองเนี่ยพอออกอยู่โรงเรียนป สี่ เขาก็เริ่มเริ่มเข้าไปฮัดเลย เริ่มเข้าไปฮัดกองยาว ตั้งแต่เรียนป สี่ ก็สิบขวบเนาะสิบขวบตอนนั้นก็เริ่มฮัดเริ่มเป็นออกไปถ้าเขา ไปงานจะเป็นงานบุญงานบวชงานแต่ง แม้กระทั่งในงานศพเนี่ยก่อนที่จะเผานะครับเขาจะไปแสดงหน้าเมรุ ก่อนที่จะวายดอกไม้จันทน์เนาะ ถ้ามีงานอะไรต้องมีกลองยาวนะสมัยก่อน
จ้าสำหรับกองยาวทุ่งยังนะออพอโตมาก็ได้เห็นเขาเล่นกันแล้วก็รู้สึกว่า เออทำไมเขาทำได้ ตามตามพี่ชายไปตอนนั้นเนาะตามพี่ชายไปคือหมอน้อยเนี่ยไปดูเขาฝึกที่บ้านอาสวนสังงิ้วนะคะคือเป็นหัวหน้าคณะกองยาวทุ่งย่างแล้วพอพอ พอได้ รู้ว่าอ๋อเขาต้องฝึกก่อนถึงจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตามพี่มาฝึกด้วย
หลายคนอาจจะมองว่าผู้หญิงจะตีกลองยาวดังเหรอ เพราะว่ามือ ค่อนข้างอ่อนช้อยอะไรเงี้ยทำนองนั้นสู้ผู้ชายได้ไหมแต่เอาเข้าจริงๆผู้หญิงก็ทำได้ เพราะว่าผู้หญิงในชนบท เขาก็แข็งแรงอยู่แล้ว ของทุ่งยั้งเนี่ย การตีอย่างเดียว กลองยาวหญิงทุ่งยั้งเนี่ยนะตีอย่างเดียว มันก็ธรรมดา เพราะฉะนั้นก็จะมีการฝึกท่ารำกันขึ้นมา รำให้เข้ากับจังหวะกลองที่เราตีอยู่ขณะนี้มันก็อย่างเช่นสามบ้อมเลยจะรำยังไงก็มีท่ารำประกอบขึ้นมาก็รำได้ทุกคนขณะที่รำเนี่ยไม่ใช่วางกลองแล้วก็มาลำผู้หญิง มาลำแล้วก็สะพายกลองด้วย ถึงจังหวะหนึ่งเธอก็ต้องตีกลองอย่างเช่นกลองตีไปตีไปจังหวะหนึ่งลำไปลำไปมือก็กลับมาตีกลองอย่างเงี้ยให้จังหวะไปในตัวมันเป็นมันเป็นความเป็นภาพสวยงามที่ทำให้ ทำให้เห็นว่าเขาตีจริงๆนะไม่ใช่ไม่ใช่คนอยู่ข้างหลังนะตีให้ เป็นการตีของเขาเอง เป็นเหมือนกับอยู่ในเนื้อมันเลย ทั้งการรำการเล่น
เวลามีงานบวชอีตอนแห่นาคก็ มาจ้างกองยาวไป เวลาไปแห่ขันหมากแห่ขันหมากนี่ส่วนใหญ่จะไม่เอาวงใหญ่ไปจะเอาไปตีแค่สามสีลูก ค่ะก็ก็จะ ว่ากันเป็นคนไปว่าเอาเอาจัดมาให้หน่อยไปแห่ขันหมากให้มันสร้างความคลึกครื้นแล้วก็เวลามีงานกุดสงกรานต์ ค่ะงานประจำปีงานวัดงานอะไรเนี่ยก็จะมีกลองยาวมาเล่นคือเราเห็นมาตั้งแต่เด็ก เรารู้สึกแปลกที่ว่าพอไปเห็นของที่อื่นเขาทำไมมีแต่ อ้าวแยกก็แยกคือคนตีก็ตีได้อย่างเดียวลำไม่ได้ คนลำก็ลำได้อย่างเดียวตีไม่ได้ที่เราไปดูที่อื่นนะแต่อันนี้บ้านเราเนี่ยเราเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยว่า บ้านเรามีทั้งผู้หญิงผู้ชายตีได้หมด
พอช่วงหนึ่งที่โตมาก็ได้เห็นหลากหลายขึ้นก็คือเห็นกองยาวภาคกลาง มันก็ไม่เหมือนบ้านเราไม่เหมือนทุ่งย่างบ้านเราคือการแต่งกายมันก็ไม่เหมือนกันแล้วก็เคยถามพวกอาว่า ของเราทำไมไม่ใส่จุงกระเบน แล้วก็ใส่สบายใหญ่ๆเขาก็บอกว่าเราเป็นกองยาวภาคเหนือภาคเหนือตอนล่าง การแต่งกายของเราเป็นอย่างนี้ นะเป็นเป็นผ้าถุงแล้วก็เป็นเสื้อแขนกระบอก แล้วสบายของเราก็จะเป็นสบายเล็กนี่คือมันเป็นการแต่งกายแบบ ทางเหนือของเรา เนี่ยค่ะ
ตีกลองยาวด้วยแล้วก็รำไปด้วย ทำด้วยแล้วก็โดยเฉพาะการแห่แห่ขันหมากแห่นาค แห่อะไรต่างๆเนี่ยก็เดินไปสะพายกลองด้วยตีด้วยแล้วก็รำด้วย มันเป็นอย่างนี้ไงเราถึงว่ามีคนนิยมกันเยอะแล้วก็มีที่เดียวของทุ่งยั้งของจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ทำอย่างนี้นะ ของเขาออกมาปุ๊บ พอเขาตี ก็จะมีคนรำอีกต่างหาก เนี่ยพอถึงคิวของอุตรดิตถ์ไปแสดงพอขึ้นเนี่ยโอ้โหมันมันคลึกครื้นมาก มันครึ้ม จะมีทุกอย่างมีทั้งชิงฉับกับคล้องปีอะไรอย่างเงี้ยจะมีครบแล้วก็เสียงมันจะดังครึ้มมาก พอขึ้นปุ๊บ คนหลายๆประเทศอ่ะ เขาจะกูเดินเข้ามาดู ดูของนกขมิ้นของอุตรดิตถ์ ก็ได้รับคำชมมาเยอะเลย นั่นน่ะนี่กลองยาวต้องแบบนี้เขาก็ว่าอย่างนี้นะ กลองยาวไทยเดิมเนี่ยกลองยาวสามบ้อมเนี่ยนะของเราก็จะมีสามเลย สามบ้อมเลย อย่าง อย่างของที่อื่นไปฟังดูเขาจะมีแค่สองขัดไปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อมกัน ถ้าไปตีรวมกันแล้วมันจะค่อมค่อมกันนิดนิด สามบ้อมต้องใช้ มือขวาก่อนกลองยาวสามบ้อมเนี่ยเนี่ยทึงหนึ่งทึงหนึ่งทึงหนึ่งเปิ้งทึง เนี่ยใช้อย่างนี้อันนี้ทางอื่นเนี่ยเขาจะเอาซ้ายมือซ้ายลงก่อน ทึงหนึ่งทึงหนึ่งเปิ้งทึง เขาจะซ้ายลงก่อนให้เราต้องขวาก่อนให้ให้สามข้างละสาม ข้างละสามพอดีครับ ฟังของที่อื่นแล้วมันดูไม่ค่อยครึ้ม แล้วมันตีมันรู้สึกว่ามันจะสั้นๆขัดขัด ถ้าสั้นถ้าขาดแล้วในการตีหล่อนนะ ตีหล่อนนะมือเอกนะลูกเอกที่ตีเป็นลูกเอกนั่นแหละมันจะสะดุด มันจะไปไม่ค่อยคล่อง
ถ้าหากว่าท่านที่ อยู่ที่อื่นถ้ายังไม่เคยเห็นค่ะยังไม่เคยเห็นว่ากลองยาวของทุ่งยั้งเนี่ยเป็นยังไงค่ะก็ขอเชิญชวน เวลามาเที่ยวทุ่งยั้งค่ะทุ่งยั้งก็มีงานเด่นๆงานประจำปีถือว่าเป็นงานระดับชาติเลยก็คืองานอัฐมีบูชา แล้วงานระดับชุมชนงานอะไรเนี่ยเวลามีกลองยาวเวลามี งานบวชงานแต่งงานประเพณีงานบุญที่วัดเนี่ยก็จะมีกลองยาวก็ถ้าหากว่าท่านได้มาในจังหวัดอุตรดิตถ์เลยมาทุ่งยั้งสักนิดนึงมาดูกลองยาวของทุ่งยั้งกันค่ะ
ค่ะสำหรับกองยาวทุ่งยั้งนะคะไม่ว่าอดีตหรือปัจจุบันเราก็ยังคงสภาพรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็ท่ารำและก็ในจังหวะการตีเนี่ยยังเป็นดั้งเดิมทุกอย่างยังเป็นดั้งเดิมกลองยาวเราไม่ใช่เป็นเฉพาะเป็นการหาเงินเท่านั้นเราเป็นการฟื้นฟูอนุรักษ์ศิลปะไทยเดิมไว้คู่กับเมืองทุ่งยั้งของเราค่ะ
อยากให้ ศิลปวัฒนธรรมประเพณีที่มีอยู่ทางทุ่งยั้งเอง ก็อยากให้ เอ่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม วัดทุ่งยั้งเมื่อวัดพระแท่นหรือสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี้ยนะถูกฟื้นฟูขึ้นมาเวียงเจ้าเงาะก็ตามเนี่ยถูกฟื้นฟูขึ้นมาเนี่ยเราเราก็จะให้มีกิจกรรมพวกนี้เสริมขึ้นมาเพื่อให้ความสมบูรณ์เกิดขึ้นกับกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ ที่กำลังพยายามผลักดันให้มันเกิดขึ้นมาอยู่
นะตอนนี้ ถ้าเกิดใครมองไม่เห็นคุณค่ากลองยาวตอนเนี้ย ก็คือว่าแทบจะเรียกว่าไม่ใช่ของคนทุ่งยั้งนะนะ กลองยาวเนี่ยไม่ใช่ของที่ว่าเต้นกินลำกินไม่ใช่อย่างนั้น เราถือประเพณีศิลปะวัฒนธรรมของเรา ที่อยู่ทุ่งยั้งเนี่ยฝากไว้กับลูกๆหลานด้วย อย่าไปมองข้ามตรงนี้ นะถ้ามองข้ามแล้ว เราก็เหมือนจะไม่มีคุณค่าอย่างตัวผู้ใหญ่เองเนี่ย ทุกทีนะเรียนจบป สี่ เนาะ เรียนจบป สี่ ไม่มีความรู้อะไรเลย พอมีความรู้ตรงนี้ปุ๊บ ได้ไปสอนครูอาจารย์ตามโรงเรียนตามมหาลัย นะแล้วก็นักเรียนเนี่ย พอไปทางไหนทางไหนเขาก็เรียกอาจารย์อาจารย์ไปเลย มันมีเกียรติตรงนี้ไงมีศักดิ์ศรีตรงนี้แหละ นะขนาดป สี่ ระดับอาจารย์ปริญญาตรีปริญญาโทแม้แต่ทั้งด็อกเตอร์เขายังเรียกเราว่าอาจารย์ เนี่ยก็เลยภูมิใจตรงนี้เพราะฉะนั้นลูกๆหลานๆเดี๋ยวนี้อย่าไปมองข้ามกัน ยึดถือเข้าไว้ เป็นศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของคนทุ่งยั้งครับผม
ของเราต้องเอามา ใครมีมะกรูด ใครมีมะกรูด ใครมีลูกสาว เอาวะเอาเวย ต้อนไว้ต้อนไว้ ต้อนไว้ต้อนไว้ เอาไปหุงข้าว เอาพ่อมาอยู่ ลา ครับก็ผ่านไปนะครับผมกลองยาววงนกขมิ้นบ้านทุ่งยั้งนะครับก็บ้านผมนี่แล้วเนาะเขาก็สืบสานกันไว้เนาะนะครับประเพณีพื้นบ้านตีกลองยาวงานบวชงานแต่งงานศพนะฮะแล้วแต่จะหากันไปร่วมงานแบบไหนเนาะนะครับก็นำมาฝากกันนะครับกับคลิปวิดีโอนี้นะฮะของทีมงานทีมงานข่าว อุตรดิตถ์นิวนะฮะเอ้าครับผมแม่นะฮะครับก็นำมาฝากกันนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับโดยการบันทึกอ่า restream นั่นเองนะฮะ ก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะฮะสวัสดีครับ